ถ้าหากว่าเราทำการเผาพื้นที่เนี่ยสักหนึ่งไร่มันจะปล่อย ฝุ่นออกมาเท่าไหร่ถ้าสังเกตดีๆว่าพื้นที่เมืองจะมีแต่พื้นที่สร้างมลพิษ แต่ขาดพื้นที่เก็บมลพิษ
การทำไร่หมุนเวียนไม่ได้ทำอะไร หน้าดินนะครับแล้วก็ไม่ได้ให้เกิด พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับถ้าเราไม่มีการวิจัยหรือว่าไม่มีหลักฐานอะไรยืนยันการพูดลอยๆมันก็จะไม่มีน้ำหนักเท่าไหร่วันนี้ก็รู้สึกดีใจที่ผมออกมาอย่างนี้ตามที่เราคิดไว้นะครับ
ระบบการตัดฟันแล้วก็เผาเนี่ยมันเลยมีภาพของการไปทำให้ต้นไม้มันล้มลงจากพื้นดินแล้วก็เอาไฟไปเผามัน ไอ้ภาพแบบเนี้ยถ้ามองอย่างผิวเผินเนี่ยมันก็เรื่องของการเขาบอกว่าตัดไม้ทำลายป่า เขาไม่ได้มองลึกลงไปว่า ไอ้วิธีการแบบนี้เนี่ยมันเป็นรูปแบบอันหนึ่งที่เหมาะสมกับการทำการเกษตรบนพื้นที่สูงโดยใช้ตัวระบบธรรมชาติเป็นตัวฟื้นฟูทรัพยากรดินแร่ธาตุต่างๆที่จำเป็นต่อการเพาะปลูกพืชเกษตรกับโครงสร้างของดินทางกายภาพที่จะทำหน้าที่ในการอุ้มน้ำรักษาความชื้นเพราะอย่าลืมว่าพื้นที่สูงเนี่ยมันมีความลาดชันอยู่แบบนี้และการตกของฝนเนี่ยถ้าหากว่าโครงสร้างของดินไม่ดีพอเนี่ย มันไม่อุ้มน้ำโครงสร้างของดินที่จะอุ้มน้ำได้ก็ต้องมีอินทรีย์วัตถุสูงๆซึ่งการที่จะมีอินทรีย์วัตถุสูงๆก็ต้องปล่อยให้พืชพันธุ์มันขึ้นพอพืชพันธุ์มันขึ้นเสร็จปุ๊บก็ต้องไปฟันไปเผาเพื่อเปิดพื้นที่ทำการเกษตรไอ้ตำแหน่งแห่งที่ของการตัดฟันแล้วเผานั่นมันไม่ใช่พื้นที่ป่ามันเป็นพื้นที่เกษตรกรรมแต่อาศัยสภาพแวดล้อม ที่เป็นพืชพันธุ์ให้มันขึ้นเพื่อฟื้นฟูดินนั้นพอเวลาเราไปจับภาพถึงการตัดและเผาเราก็เลยมองว่าเป็นเรื่องของการ ทำให้อะไรสิ่งแวดล้อมมันเสียเป็นการทำลายระบบนิเวศทางธรรมชาติไปอันนี้คือความเข้าใจของคนทั่วไปที่เห็นภาพของไร่หมุนเวียนแบบนั้น เราไปทำการศึกษาโดยการเอาเครื่องมือตรวจวัดฝุ่น ไปดูซิว่า ไอ้ในพื้นที่สูงเนี่ยหรือบนดอยเนี่ย ในระหว่างที่มีการเผาเนี่ยมันมีฝุ่นเพิ่มขึ้นไหม แล้วฝุ่นที่มันถูกกระจายอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยมันมีองค์ประกอบของ อะไรแหล่งกำเนิดจากที่ไหนบ้างแล้วเราก็ทำตลอดช่วงฤดูกาลที่เป็นฤดูเผาอะฝุ่นที่มันเกิดขึ้นในหมู่บ้านนั้นมันก็ไปสัมพันธ์กับฝุ่น ข้างนอกหมู่บ้านเชียงใหม่ลำปางพะเยาถ้าหากว่าค่าของฝุ่นมันสูง ของในหมู่บ้านก็ก็สูงด้วยแต่ว่าในหมู่บ้านสูงในระดับที่ต่ำกว่าข้างนอกจะเผาหรือไม่เผาไม่รู้ มันก็สัมพันธ์กับข้างนอกก็ อธิบายได้ว่าไอ้ตัวฝุ่นทั้งหลายเนี่ย มันก็ผ่านหมู่บ้านผ่านชุมชนไร่หมุนเวียนคราวนี้มันมีคำตอบอีกอันหนึ่งว่าเราทำไมค่าของฝุ่นหรือ พี เอ็ม สองจุดห้า ในในหมู่บ้านมันจึงต่ำกว่าข้างนอก ก็ด้วยระบบนิเวศที่เขาดูแลป่ามันมีทั้งป่าที่เป็นป่าจริงๆกับมันมีทั้งพื้นที่เกษตรกรรมที่มีสภาพคล้ายป่าที่เราเรียกว่าไร่เหล่าหรือไร่ซากที่ตัว ชุมชนหรือชาวบ้านปล่อยปล่อยให้เกิดการ ฟื้นฟูทรัพยากรดินเนี่ยมันมีศักยภาพในการ เก็บฝุ่นและพันไม้แต่ละพันเนี่ยมันมีศักยภาพในการเก็บฝุ่นทั้งสิ้น ถ้าหากว่าเราทำการเผาพื้นที่เนี่ยสักหนึ่งไร่มันจะปล่อย ฝุ่นออกมาเท่าไหร่ แล้วการเก็บของต้นไม้ต่อไร่เนี่ยเท่าไหร่ถ้าสังเกตดีๆว่าพื้นที่เมืองจะมีแต่พื้นที่สร้างมลพิษ แต่ขาดพื้นที่เก็บมลพิษ ในขณะเดียวกันเรายังวิเคราะห์ถึงตัวโครงสร้างของ ฝุ่น พี เอ็ม ที่มันไปเกาะอยู่ในพื้นที่ของชุมชน เราพบว่ามีทั้งโครงสร้างของฝุ่นที่มาจากการเผาถ่านหินการเผา จากน้ำมันเชื้อเพลิงไปปรากฏอยู่ในนั้นก็แสดงว่า ก็ เอาจากข้างนอกเข้าไป
เป็นลูกเป็นลูกนี่
เรายืนยันว่าระบบไร่หมุนเวียนเป็นระบบเกษตรกรรมยั่งยืนอันหนึ่งแล้วเราก็ยืนยันว่าการเกิดการชะล้างพังทลายของดิน ไม่ได้มีมากมายอะไรเลย ใกล้เคียงกับพื้นที่ป่ามากกว่าพื้นที่ป่าธรรมชาติโดยเล็กน้อย ในขณะเดียวกันระบบไร่หมุนเวียนยังเป็นพื้นที่ที่สามารถเติมน้ำบาดาลได้ดีกว่าป่าธรรมชาติเราดูจากอัตราการไหลบ่าของน้ำผิวดินเรากลับพบว่าไร่ที่เพิ่งถูกเปิดทำการเกษตรอุ้มน้ำไว้ในดินหรือทำให้น้ำซึมไปในในดินได้มากกว่าป่าธรรมชาติด้วยนี่คือสิ่งยืนยันว่าทำไมต้องหมุนเวียน ด้วยความที่เป็นพื้นที่สูงด้วยความที่ต้องการให้โครงสร้างของดินอุ้มน้ำให้ดีต้องการให้ดินสามารถอุดมสมบูรณ์ด้วยแร่ธาตุที่เป็นอาหารของพืชที่จะทำการเกษตร
การพัฒนาหน้าดินนี่คือมีการตั้งแปลงคือเรามีชุมชนเราช่วยกันนะครับเราจะมีแปลงไร่หมุนเวียนก็มีรับผิดชอบอยู่สี่คนนะครับแล้วก็แปลงไร่ ปัจจุบันก็สี่คนแล้วก็แปลงไร่ ที่ว่าป่าธรรมชาติอีกสี่คนแล้วก็มีแปลงข้าวโพดอีกสี่คนทุกการที่ฝนตกก็หนึ่งก็จะมีการไปดูปริมาณน้ำฝน เท่าไหร่บันทึกไว้ปริมาณน้ำฝนแล้วก็สองดูว่า น้ำไหลบ่าในถังเนี่ยเท่าไหร่เราก็จะมีการตรวจดูว่าในถังเนี่ย มันไหลบ่ามาเท่าไหร่ แล้วก็เรื่องของการฝุ่นนะครับฝุ่นนี้ก็จะมีการเลือกแปลงที่ใกล้กับไร่หมุนเวียนที่สุดนะครับ คือหนึ่งแปลงแล้วก็อีกแปลงหนึ่งก็ห่างออกไปประมาณกิโลกว่านะครับก็จะมีการดูว่า ในแต่ละแปลง เนี่ยมีต้นไม้สิบชนิดที่เราเลือกนะครับแล้วเราก็ปีนขึ้นไปเอาใบนะครับแล้วก็เก็บมาใส่ถุงถุงใสแล้วก็ทีนี้มาล้างแล้วก็มีการเอาน้ำที่ได้นั้นไป กรองแล้วก็เอาแผ่นนั้น ให้อาจารย์ไปชั่งอีกทีหนึ่งในห้องแลบอีกทีหนึ่ง เราหวังว่า งานวิจัยเนี่ยมันจะออกมาเป็นการยืนยันนะครับสิ่งที่ว่ามีเรามีความเชื่อดั้งเดิมว่าการทำไร่หมุนเวียนไม่ได้ทำอะไร หน้าดินนะครับแล้วก็ไม่ได้ให้เกิด พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับนี่เรามีความเชื่ออย่างนี้เราคิดว่า ถ้าเราไม่มีการวิจัยหรือว่าไม่มีหลักฐานอะไรยืนยันการพูดลอยๆมันก็จะไม่มีน้ำหนักเท่าไหร่วันนี้ก็รู้สึกดีใจที่ผมออกมาอย่างนี้ตามที่เราคิดไว้นะครับ